สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้เราก็ยังอยู่กับ BlackSwan อีกเช่นเคยครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นการ์ดที่ปรับมาแล้วเนี่ยเล่นอย่างมันเลยนั่นเอง BlackSwan ในวันนี้ครับอยู่กับแพ็กเกจเบลนั่นเอง เป็นแพ็กเกจที่ผมเรียกได้ว่าเหมาะกับ BlackSwan ใหม่สุดๆไปเลยนะฮะปัญหาเดียวของ BlackSwan ตอนนี้ก็คือไม่ขึ้นมือแค่นั้นเลย ถ้าขึ้นมือก็คือจะมันมากๆ แต่ deck เนี้ยต่อให้ไม่มี BlackSwan นะก็เก่งอยู่แล้วนะฮะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยแนะนำการ์ดกันทีละใบเลยใบแรกเป็น The Hood นะผมแพ็กเกจเบลขาด The Hood ไปไม่ได้เพราะว่า value ของ The Hood เนี่ยคือการที่เรียก demon มาเยอะๆ การที่ใช้ 1G เรียก 6 power ได้คือคุ้มมากๆนั่นเองนะฮะต่อมาเป็น Rocket Raccoon นะผม 1 ได้ 1 นะเปิดตัวบวก4 power ถ้าลงถูกที่ก็จะใหญ่ได้มากๆเลยจะเป็น 1 5 1 9 1 13 ได้เลยถ้าเราเบ้าได้หลายๆทีนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Silver Sable ครับผมตั้งแต่มาเนี่ยก็คือได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะกับ deck เบลเพราะสามารถยิงได้บ่อยๆมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยิง2 protect ศัตรูหลายรอบแล้วก็จะบวก power ให้ตัวเองหลายรอบด้วยเช่นกัน value เขาก็จะเยอะสุดๆไปเลย ต่อมาก็เป็นนิโก้ไม่รู้ก็ deck เบลขาดนิโก้ไปไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยยืดหยุ่นที่สุดในเกมแล้วนะเพราะว่าเปลี่ยนเป็น demon ก็ดีคูณ 2ทำลายจั่วย้ายทางขวาบวก power เปลี่ยน location ทำได้หมดเลยนะเบลมาใหม่ก็เล่นได้ใหม่อีกเช่นกันนะฮะ ไอต่อมาก็คือ BlackSwan นั่นเองเป็น 2G 3 power เปิดใช้งานเนี่ยจนกว่าจะจบ turn หน้าเนี่ยการ์ด 1G เราเหลือ 0G ปัญหาของ BlackSwan ตอนนี้ก็คือถ้าไม่ขึ้นมือก็คือจะเรียบร้อยเลยอดเล่น หรือถ้าขึ้นมือ turn 5กับ turn 6เนี่ยก็จะเล่นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าการเปิดใช้งานเนี่ยต้องลงก่อนไว้ turn หนึ่งก็คือ turn ที่ช้าสุดของ BlackSwan เนี่ยที่จะลงไปก็คือ turn ที่ 4 เพื่อ turn ที่5เนี่ยจะเปิดใช้งานได้นั่นเองนะฮะ ก็ถ้า BlackSwan ไม่มาช้าเกินไปเนี่ยก็เป็นใบที่เก่งมากๆเพราะว่าสามารถทำ combo กับ Hit-Monkey ได้อย่างแจ่มเลยฮะเพราะว่า drop หนึ่งไล่ฟรี Hit-Monkey ก็จะตัวใหญ่แบบเบิ่มๆโดยไม่ต้องพึ่ง Mysterio เลยนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Falcon ครับผมย้อนกับการ์ด1จี้ขึ้นมือนะก็ combo กับ BlackSwan ได้ดีมากๆในกรณีที่ turn 4เราเล่น BlackSwan กับ Falcon ใช่ไหม turn 5เราก็จะ bounce drop หนึ่งบนบอร์ดขึ้นมาแล้วเราก็กดเปิดใช้งาน BlackSwan ไว้รอเล่น combo drop หนึ่งหลายใบกับ Hit-Monkey ได้เลยชิวๆหรือถ้าไม่ combo กันเนี่ย Falcon ก็เป็นการ์ดที่คอย bounce drop หนึ่งขึ้นมาเล่นใหม่ได้อยู่แล้วนะก็สำคัญมากๆนะ ต่อมาก็เป็น Hawkeye Kate Bishop ครับผมหน้าที่คือเปิดตัวด้วยนะแล้วก็เสก drop หนึ่งขึ้นมาเล่นเพิ่มทำให้ BlackSwan มี value เพิ่มขึ้นเล่นกับ Hit-Monkey ได้ดีขึ้นแล้วก็เปิดตัวของตัวเองก็เล่นกับ Werewolf ได้ดีขึ้นด้วยนะฮะ ต่อมาเป็น US Agent ครับผมเป็นการ์ดที่ดีมากใน deck นี้เพราะว่าจะลด power ของการ์ด456 Energy ซึ่ง deck เนี้ยเราไม่เล่นการ์ด456 Energy อยู่แล้วแต่ก็ยังใหญ่ได้ US Agent เลยเป็นการ์ดแก้ทางอย่าง deck Hela โดยนะเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเราเจอ Hela บ่อยมากๆ US Agent จึงเก่งมากๆใน deck นี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นเศษนะผมจะเป็น 30 นะเปิดตัวบวก2ตาม power ที่ต่างกันซึ่ง deck เราเนี่ย power ค่อนข้างต่างอยู่แล้วเพราะว่านิโกะก็2ก็4ล็อกเก็ตก็5ซิลเวอร์เซเบิลก็ไป3อยู่แล้วนะอะไรแถวๆนี้เดี๋ยวคูณก็ลบ3ก็6เศษจึงโตได้ง่ายๆเลยแล้วก็บวกกับว่าอีกฝ่ายก็มีการ์ดอีกนะแล้วเรายังเบ้าเศษขึ้นมาเล่นได้ด้วยบีสอีกนะฮะสามารถโตได้อีกนะฮะ ต่อมาก็เป็น Werewolf by Night นั่นเองหลังจากที่คุณเล่นการ์ดเปิดตัวเนี่ย Werewolf โดดไปตรงนั้นแล้วก็บวก2ซึ่ง deck เราเปิดตัวทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเดอะฮูดล็อกเก็ตซิลเวอร์ดิโกฟาลคอนฮอกอายเซที่มังกี้บีทนี่รวมถึงลูกธนูของเคทบิชอปด้วยนะมีเปิดตัวถึง3ใบเลยทีเดียว ก็ส่งผลให้ Werewolf ใน deck เนี้ยใหญ่เท่าบ้านเลยไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวทุกคนไปรอดูใน gameplay ได้ใหญ่มากๆต่อมาก็เป็น Hit-Monkey ครับก็จะเป็นการที่ปิดเกมได้ดีมากๆใน deck เรานะยิ่งถ้าเราได้เล่น BlackSwan เนี่ยเราจะมี drop หนึ่งที่เล่นได้ศูนย์จี้เยอะมาก Hit-Monkey ตัวใหญ่เท่าบ้านด้วยไม่ยากเลยนั่นเองก็คือ3ใบเนี่ยจะเป็น power หลักของ deck เรานะครับ ใบสุดท้ายก็คือ Beast จะย้อนกลับการ์ดใน location นั้นขึ้นมาพร้อมลดจี้ให้ด้วย1หน่วยนะก็คือถ้า1จี้ก็เหลือ0เลยถ้าเป็น2จี้ก็เหลือ1 3จี้ก็เหลือ2นั่นเองก็เก่งมากๆนะขนาด nerf มาล่วงหน้าแล้วนะยังเก่งมากๆเลยถ้าไม่ nerf จะขนาดไหนคิดดูดิเอาละคร่าวๆ deck ก็จะประมาณนี้ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับมาลองไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลยถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุนคุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้วคุณก็จะมีไข่และเมื่อเวลาผ่านไปไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารักขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม มากันที่เกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็นเกาะมิวเออร์ โอ้ ผมอยากเล่นไปเลยนะ ให้รับ buff ที่เกาะมิวเออร์ไปอะไรที่ไม่แย่ เผื่อเราเบ้าขึ้นมาเล่นด้วยโอเค เล่นตรงด้วยครับล็อกเก็ตละคูนะครับยิงไป ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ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 ๊บ โอเคนะแต่คิตตี้ไพเขาก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน buff ทุก turn เลย วอร์เมียน่าจะเป็นที่ของเดอะฮูด นะฮะ โห ผมว่าต้องเล่นป่ะ แล้วเดี๋ยวเรา Beast turn หน้า turn ที่3 turn 4เราเล่น Werewolf กับ drop 1 2ใบนี้ได้ เล่นเอานิโกะไปรับ buff ก่อนก็ได้ คือถ้านิโกะเป็น buff คูณ2จะดีกว่านี้มากแต่ไม่ใช่ เขาเล่นเป็นคิตตี้ไพมาเรฮิล มีภาพเป็น deck วิกแคนได้นะ โอ้โห ไทสเกเรียนทำกันแบบนี้ นาเกียไหม ผมว่านาเกียดูดีนะฮะ ให้นาเกียโดนบอมเมียไปเลยไหม ได้อยู่นะมันไปเล่นไปนะครับ แล้วเธอหน้าเราค่อยบีสกับเอ็กโคแล้วกันนะครับ แม่บุ๊บจะได้เล่นไหมเนี่ย น่าจะต้องเล่น turn 5นะ หรือ BlackSwan มา turn 4ก็อยากเล่น BlackSwan มากกว่า และอีกฝ่ายเล่นเป็นวาเลนติน่าครับ น่าจะได้จากมาริฮิลหรือเปล่า ใช่ไหม ที่ใส่มาเอง มาริฮิลแล้วก็ควิกซิลเวอร์ที่ใส่มาเองเพิ่งเล่นนะ ฟอลคอน เราควรเอ็กโคกับบีสเนาะ แล้วเธอหน้าแวร์วูฟกระโดด ไปมา ปรับขึ้นมา เลกาเดียนครับ โอเค เป็นบีที่โดนไป นะคิตตี้พาย ผมอยากให้แวร์วูฟจบซ้าย เพราะฉะนั้น นิโกกลางแล้วก็ ล็อกเก็ตซ้ายป่ะ ผมว่าเขาเล่นซ้ายแน่ๆแน่ๆเพราะฉะนั้น วูฟขวา ล็อกเก็ตซ้าย นิโกกลาง แล้วฟอลคอนซ้ายได้ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เสียดายที่ BlackSwan ไม่มานะ แต่ BlackSwan ไม่มาก็เก่งอยู่ละมั้ง ใช่ไหม เราโดนไทเกเลียนด้วยแหละ มือเต็ม เลยเบ้าค่อนข้างยากนะครับ โอเค ทางสุดท้ายครับ ยังไงก็ต้องเล่นเศษซ้ายหรือเปล่า BlackSwan มาช้าไป โอ้ เปลี่ยนเป็นเดมอนดีมาก ถ้างั้นผมเอาล็อกเก็ตขวากับ Werewolf ป่ะ แล้วทางซ้ายผมเล่นแค่เศษพอนะฮะ ถ้างั้นผมต้องเศษก่อน เศษก่อนเลยนะฮะ ก็นิโกะ ไม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยเอาใหม่ เอาใหม่ ผมเศษซ้ายพอใบเดียวนะ ตรงกลาง ตรงกลางเป็นล็อกเก็ตใบเดียวก็ได้ เอาออเดอร์ยังไงดีวะ ว่าล็อกเก็ตเราค่อนข้างใหญ่อะ เอาทางขวาผมเล่นเป็นนิโกะกับเอ็กโค ผมชอบเพลงนี้นะ โอเค ล็อกเก็ตเราชนะแหละ แน่ๆนะฮะ ทางขวาน่าจะชิวนะครับ Werewolf ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เป็นไงเขาเล่นเป็นออนสลอต
เตรียมใจไว้ให้ดี
และคิตตี้พรายเท่านั้นไม่ไหวกับเราครับผมเกมนี้ชนะมาได้ GG ครับ
ชัยชนะ
และมาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ turn ที่1ครับเปิดมาเป็น location อย่างสถานทูตวากันดา ก็เจ๋งนะใช้ได้เพราะว่า3ใบนี้คาดว่าได้เล่น ละมั้ง ผมว่าได้เล่นนะ ยิ่งถ้าได้เล่น BlackSwan กับ Werewolf นี่คือสบายเลยเรามี Hawkeye Kate Bishop กับ Falcon แบบเบ้ากันมันจัด กลางครับเป็น Machine World ผมเล่น Hawkeye Kate Bishop ไปก่อนเลยแล้วกัน อีกฝ่ายเปิดเป็น Hawkeye Kate Bishop เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเป็น deck อะไรแล้วทีนี้ Central Park ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เรียกได้ว่าไม่ดีเลยเพราะว่าถ้าเราเล่น Falcon ปุ๊บกระลอกขึ้นมือปั๊บ3ใบแบบอิ่มๆ ผมอยากอุดขวาเขานะ ผม Acid Arrow แล้วก็เล่น US Agent ตรงกลางไปได้ เพราะว่า deck เราก็ไม่ได้ใส่การ์ดที่ 456 Energy อยู่แล้ว ให้ฝ่ายไปเลยก็ไม่เสียหายนะ มาอุดขวาได้ก็จะดี ซึ่งที่เล่นทางขวาเขาว่าน้อยแล้ว เขาก็จะอุดซ้ายเราเหมือนกันเป็น play เดียวกันเลยนะฮะ มีอาราน่ากับ Basic Arrow ด้วย โอเค ผมอยาก Falcon นะ เพื่อเอา Acid Arrow ขึ้นมือนะครับ4ใบ เราต้องเล่นให้ครบซึ่ง Rocket ซ้ายได้แน่ๆเพราะว่าเขาเล่นให้ Basic Arrow Trigger ขึ้นไป แล้วก็ Silver Sable ได้ทางขวา คิดว่าทางขวาเราน่าจะนำได้ไม่ยากหรือเปล่า แต่การ์ดเราเต็มมือแน่ๆ turn หน้าเรา drop 1ขึ้นมา4ใบเลยนะครับ Falcon ขึ้นมา ฟับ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  Rocket ยิงมา เป็น Sage ครับโอ้โหแล้วอาราน่าย้ายมาตรงกลาง โอเค ผมเล่น Sage เลยได้ปะ และผมเล่น Acid Arrow ที่ไหนดี คิดว่าเล่นตรงกลางได้นะ ผม Sage ขวาแล้วก็พิมพ์ Arrow ซ้ายแล้วกัน play ปิดเราเป็นกระลอก3ใบบวก Hit Monkey ได้ จัดไป ดีนะเราไม่เล่นซ้ายโดนอุดแน่ๆ โอเค เอแจ็คครับโอ้โห ถ้า play ปิดเขาเป็น Hazmat ก็จะแย่นะ เพราะว่า ไอ้แจ็คชนะเลนได้ง่ายๆเลย ทางขวาผมว่าผมชนะแล้วนะ เล่นแค่นิโกะได้ ตรงกลางแล้วก็ เพลย์นี้ไหม ทางซ้ายผมไม่คิดว่าผมจะชนะเขาอะดิ คือถึงว่าเขามีฮาร์ดมัดไหมอะ การที่เราไม่เล่นทางซ้ายมันเสียหายแค่ไหน งั้นผมไม่เล่นขวา ถ้าอย่างนั้นต้องไม่เล่นขวา แล้วก็เล่นเพลย์นี้ เพื่ออุดเผื่อเขาเล่น Acid Arrow กลับมา ดีไหม ไป เขามีฮาร์ดมัดไหม คำถามของผมก็คือแค่นั้นเลยอะ เราแพ้ฮาร์ดมัด ได้ ทางขวาเรานำค่อนข้างเยอะไง ผมเลยเลือกที่จะไม่เล่นนะครับ มีฮาร์ดมัดจริงด้วย ว่าแล้วเชียว แต่ว่าเหมือนฮิตมังกี้ใบนี้ จะทำให้เราชนะเกมนี้ได้หรือไม่ ปั๊บ โอเค ยังชนะได้อยู่ครับผมเกมนี้รอดมาได้แบบฉิวเฉียด จีจีครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ เทิร์นที่1ครับออกมาเป็นเดอะราฟ เรียกได้ว่าดีมาก แต่ผมจะผ่านก่อน แบ็กสวอนขึ้นมือมาด้วย จัดว่าแจ่มเลย โอ้นี่กดก๊อปปี้ครับ จัดไปเลย อีกฝ่ายเป็นฟอร์ด เขาเล่นบรูดซ้ายได้ แล้วทางซ้ายเขาจะเต็ม เพราะฉะนั้นผมจะชิงชนะเดอะลาฟก่อนเลยนะครับ ไวพาเลทเขาได้เซจ อู้ ถ้าเขาเป็น Silver Surfer เขาก็ได้เปรียบอยู่นะ มี Copycat ด้วย Copycat ได้ใคร ฮิตมังกี้ แปลว่าฮิตมังกี้อยู่ใต้ deck แต่เราได้ฮิตมังกี้ที่เก่งกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชิลป่ะเกมนี้ ผมน่าจะอยากเล่นถมเดอะลาฟให้ชนะไปเลยนะครับ จัดแบ็กสวอนกับซิลเวอร์เซเวลไปเลย เขาบูดอยู่แล้วปะ เอาเป็นฮิตมังกี้เท่านั้น โอเค เราเล่นอะไรดี ที่จริง Copycat กับ Rocket ก็เป็น play ที่ไม่แย่นะ งั้น US Agent ก่อนแล้วกัน เล่นอย่างนี้ อ่ะ โอ้เขาเล่นซ้ายฮะ Rocket ไม่ได้ยิงเลยทีนี้ เสียดาย แต่อีกฝ่ายเป็น Silver Surfer แน่นอนนะ คิดว่า อุ้ย Falcon กับ Black Swan นะครับ จัดไปเลย โอเคผม Falcon เพื่อเบ้าทั้งบอร์ดขึ้นมานะฮะ แล้วก็เล่นเป็น Doom กับ Sage ได้ไหม หรือ Sage เล่น turn หน้า 1 2 3 4 เรามี4ใบผมว่าควรเล่นไปเลยนะครับ แต่เล่น Doom ไม่ดีป่ะเนี่ย เพราะว่า US Agent ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ผมว่าต้องเล่นนะ ยังไงก็ต้องเล่น โอเค ไป turn หน้าเราลำ Hit-Monkey ชิวๆ Hit-Monkey ตัวใหญ่แน่นอนผมมั่นใจ
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
คือถ้าเดอะลาฟไม่ใช่ Doom จะดีกว่านี้เอาจริงนะ พอเดอะลาฟเป็น Doom แล้วก็เบาย่องเลย โอเค ใบนี้คือ Hit-Monkey นะครับทุกคน Copycat ก๊อปมาเราเล่นไปเลย แล้วก็ Silver Sable ซ้ายหนักๆ ทางขวาเรา play นี้พอ โอเค ชนะ ผมคิดว่าไหว คิดว่าไหว นะครับ ไปดูกัน นี่ 12 power Silver Sable ยิงเข้าไป เขาได้เศษไปทางซ้ายอ่ะเขาน่าจะแรงอยู่นะ แต่ถ้าทางขวาเขาได้แค่ Silver Surfer ผมว่าเราไหว นี่เศษจริงด้วยครับ โอ้ อย่างนี้ชิวๆเลยนะเนี่ย ชนะทั้ง3 location เลยไหม เรียบร้อยครับ ชิวๆมาก อุ้ย ทางซ้ายเสมอ GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้เปิด location แรกเป็นแมนชั่นทาลมฮะ ผมไปเวเนียมไปก่อนปะ ที่จริงอยาก Rocket Raccoon แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นไหน ไม่รู้ว่าคือ deck อะไรอ่ะ ไม่งั้น Rocket Raccoon ไม่ได้ยิงนะฮะ ตรงกลางเป็น Mini Lab oh my god ผมตัดใจเล่น Raccoon ไปเลยป่ะ โอเคเขาก็เล่นเหมือนกัน อย่างไว้ Raccoon เราได้ยิงครับ คนที่เล่นน้อยนะ ผมคิดว่าเล่นไปเลยดีกว่า turn นี้คือ turn Werewolf แหละ โห ฮอกอายเคปช็อปมาช้าไปอ่ะเสียดายนะครับ ไม่เป็นไร คือนะผมอยากจะบีสทางซ้ายขึ้นมา แต่อีกใจหนึ่งก็อยากฮอกอาย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ผมเล่นเลยวุบขวาไปก่อนนะ เพราะว่าโอกาสสูงมากที่เราจะเล่นบีททางซ้ายนะ อีกฝ่ายไปได้เคล่า อย่างนี้ชัวร์ โอเค ผมบีสเบลขึ้นมานะครับ แล้วก็นิโกะ ทางขวาให้หมาโดดกลับมา แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนล็อกเป็นเดมอนกัน ไหวไหม ที่เล่นน้อยครับ ปัญหานะ มินิแลบมันหนักมาก โอ้ย ยากมากๆนะ พูดตามตรง หมาโดดซ้าย แล้วก็โดดขวา ลีนฮักโตขึ้นน่ะ เสียดายเหมือนกัน แต่เราใช้จี้ได้ไม่หมดจริงๆครับ ถ้าจะใช้จี้หมดก็คือ เราต้องฮิตมังกี้ ไม่ก็เศษไปเลย เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมต้องเล่นหินก่อน หินหมาโดดซ้ายแล้วก็เศษอ่ะ ต้องเป็นเพลย์เนี้ย ถึงจะเล่นจี้หมด แต่ turn หน้า เอ้ย turn หน้าเราก็เล่นจี้หมดได้นะ
คู่ต่อสู้สนับ
snap ด้วยเหรอ คือเขาได้เปรียบมากๆนะ เขาเลย snap นะครับ ผมหิน ฮอกอาย แล้วก็เซจ ผมว่าได้อยู่ ผมไปดูนะ ไปอีโมดก่อนนะนี้สำคัญนะ ป้าบป้าบ เราเล่นจี้หมดได้ไง ผมเลยคิดว่ามีลุ้นน่ะ นะครับ โอ้ BlackSwan มาเธอสุดท้ายเลยหนัก ผมฮิตมังกี้ซ้ายแน่ๆปะ ส่วน ทางขวาผมอยากให้หมาจบขวานะ หรือหมาจบซ้ายได้ ไม่หมาจบกลางได้ดิอย่างนี้ ก็จะเป็นเพลงนี้ ให้หมาจบกลาง ทางขวาเรานำอยู่วะ ไม่ได้นำ เราเสมอถ้าหมาออกมา แต่เราเติม Basic Arrow เข้าไปก็จะนำแล้ว Red Hulk ไม่โตด้วย อย่างนี้หมาจบกลางได้นะเอาใหม่ ผม Hit-Monkey ซ้ายชัวร์ Acid Arrow เพื่อให้หมาโดดกลาง Basic Arrow ให้หมาโดดขวา แล้วก็ Silver Sable ให้หมาโดดกลาง โอเค ผมว่าไหวนะแม้อีกฝ่ายจะเป็น deck Hela นะฮะ อยู่ที่ว่า Infinaut เขาออกไหน ด้วยนะ ใช่ไหม เกี่ยวปะ เกี่ยวไหมไม่รู้อะ คิดไม่ทันเรามาดูกันดีกว่า เฮล่าครับ
จงกลับมา
เขาว่างแค่ 2 ที่ Infinaut ออกซ้ายแล้วก็เดทออกกลาง
เหล่าสมุนของ
ไม่ไหวนะเกมนี้น่าเสียดายสำหรับเขามากๆ GG ครับ
ชัยชนะ
ตัดกันมาที่เกมนี้เลยครับเปิดมาด้วย Hell Kitchen ซึ่งดีมากๆครับเพราะว่าเรามี drop 1เยอะอยู่แล้ว ผมชอบเล่นนิโกะใบนี้ไปก่อน เดี๋ยว turn 3เรา Beast ขึ้นมาเลยนะ ฝ่ายเปิดมาด้วยเนบูล่าทางซ้ายด้วยแปลกๆ โอเค ผมเล่นเพลงนี้ เพราะว่า turn 3ผมจะเบ้าขึ้นมาแน่นอน ผมก็เลยเล่นล็อกเก็ตไปด้วยเลย โอ้ยวิโดอยู่ขวา น่าเสียดายที่เราเบ้าวิโดคิสมาไม่ได้ อ่ะ เอาใช้บีสเบลขึ้นมา วับ งั้นเราก็เล่นหน้าเล่นฮิตมังกี้เลยนะ turn นี้
พายุ อยู่ในมือข้า
ฝ่ายเหมือนจะเป็น deck ล็อกดาวน์นะฮะอันตราย พอสมควร ผมว่าเราควรเล่นฮิตมังกี้เลยครับทุกคน ก็จะเป็น play นี้ อ่ะ ก็ Silver Sable ทางขวาทิ้งไว้หน่อย เดี๋ยวฮูดไว้ก็ได้เนี่ยเล่นให้หมดมือไปเลย เราใช้นิโกะก๊อปปี้ฮิตมังกี้มาด้วย เพราะฉะนั้น เราจะได้ลิงตัวใหญ่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ War Machine เขาเล่น Legion ได้นะ เท่าไหร่ ไม่ได้คิดเลข 11 power ครับ ชิวๆ โอเคนะทางซ้ายเรานำอยู่15เขาตามเราไม่ทันอยู่แล้วป่ะถ้าไม่ใช่ Infinaut คิดว่านะ ส่งผลให้ turn นี้ผมต้องอุดโมโจเวิลตัวเองเลยป่ะ แต่ตรงกลางก็น่าเป็นห่วงนะครับพูดถึงแล้วอะ ผมอยากเล่นฮิตมังกี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเผื่อรีเจนซ้าย แต่ตรงกลางเราก็เป็นแต่ฮูดไงกันหนักงั้นต้องเป็นเพลงนี้ปะ หนูยังไงดีวะ เรียบ มันควรจะเป็นเพลงที่เราเล่นได้แรงที่สุดอะเพราะว่าเรากลัว รีเจียนใส่น้ำท่วมเนาะ ก็คงจะต้องเป็นเพลงนี้ แรงสุด แล้วถ้าเราโดนอุดหรือเปล่าไม่รู้ค่อยว่ากัน คงไม่มีรีเจียนที่น้ำท่วมอันนี้เรามั่นใจแล้ว เป็นจูบิลี่ครับดึงอินฟินอร์หรือเปล่าล่ะ ว่า โอ้คอสโบนก็ใหญ่อะดิ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
โอเคตรงกลางเราค่อนข้างสบายใจ เพลปิดเราเป็นเศษขวาแน่ๆใหญ่สุดแล้ว ส่วนตรงกลางนั้น ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรเราก็แพ้อินฟินอร์แน่นอน เราก็เล่นไปเลยแล้วกัน เศษขวาใหญ่นะผมค่อนข้างมั่นใจ นี่ไงต้องยอมถอย GG ครับ
ชัยชนะ